สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์และโรงกลึงสันติการช่างตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทำการจัดส่งโรตารี่นะครับสองตัวนะครับ ของ นะครับบริษัทสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับลูกค้าไปจัด ไฟแนนซ์ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับตอนนี้อำเภอ แก้งคร้อนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับจัดไฟแนนซ์ที่สาขาอำเภอ ภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจัดไฟแนนซ์นะครับโรตารี่นะครับโทรสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เราไปพบอยู่ที่บ้านลูกค้ากันเลยนะครับ ส่งถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ นะครับจัดไฟแนนซ์ที่สินเชื่อศักดิ์สยามสาขาภูเขียวนะครับวันนี้เราทำการกำลังปรับตั้งขาสกรีนให้นะครับโดยช่างอาร์ม ช่างอาร์มป่าตองนะครับ มีบริการส่งถึงที่ยกลงให้ด้วยนะครับปรับขาสกรีนให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับ ส่งถึงเรียบร้อย สวัสดีครับคุณพ่อ วันนี้นะครับเรามาถึงเรียบร้อยนะครับส่งโรตารี่ เอส ที อาร์ สองสองเจ็ดสองนะครับให้กับคุณพ่อประชายินดีนะครับบ้านหนองม่วง ตำบลโคกกรุงอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เป็น ไอของโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับจัดไฟแนนซ์ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับสาขาอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับแต่ลูกค้าอยู่อำเภอแก้งคร้อนะครับอำเภอติดกันนะครับสามารถจัดได้ผมขอสอบถามนะครับว่า ไอเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับใช้เอกสารอะไรบ้างครับ
ไอ้ก็บัตรบัตร
บัตรประชาชนบัตรประชาชนกับบัตรเกษตรกรเอาไหม
บอกครับ
ไม่เอาเกษตรกรเนาะบัตรประชาชนใบเดียวเนาะ
ใบเดียวคนค้ำ
ใบเดียว แล้วก็คนค้ำหนึ่งคนเนาะ คนค้ำหนึ่งคนก็ใช้ได้ไอ เรื่องทำเรื่องผ่านนี้กี่วันได้ของครับ
วันหนึ่งอาทิตย์
วันหนึ่งที่ได้ของเลย ครับกี่หนึ่งที่ได้ของนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้จริงนะครับมีลูกค้าจากรุ่นสองเมตรยี่สิบนะครับใช้เงินดาวน์ตัวนี้ใช้เงินดาวน์สี่หมื่นนะครับแต่บางคนยังไม่ถึงก็ได้นะครับแล้วแต่สาขาที่ให้บริการนะครับ นะครับ วันนี้เห็นสินค้าแล้วเป็นยังไงครับ รู้สึกว่าน่าจะแข็งแรงดีครับ
ตามเบิ่งในโทรศัพท์อยู่
โอ้เริ่มในโทรศัพท์ครับดูได้เบอร์โทรผมมาจากช่องทาง YouTube นะ
ครับ YouTube
ครับท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับด้านบนนะครับกดติดตามนะครับ นะครับเราก็จะทำคลิปดีๆนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ชมกันนะครับหลายคลิปนะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่จะเป็นหัวจุกเกลียวนะครับ เหมือนในคลิปทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับเป็นจุกเกลียวตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ละผมจะแนะนำไปด้วยนะครับคุณพ่ออยากถามอะไรสอบถามผมได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุกเกลียวทั้งสองด้าน นะครับทั้งสองด้านตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตาแมวดูระดับน้ำมัน ตาแมวดูระดับน้ำมันนะครับเสาเสาเสาฝาท้ายก็จะเป็นสี่เสาละ รุ่นเก่าจะเป็นสองเสากลางรุ่นใหม่จะเป็นสี่เสา โซ่นะครับเป็นเบอร์ร้อยยี่สิบแบบข้อหนานะครับหนาพิเศษ ครับไม่มีตัวตั้งโซ่นะถ่ายน้ำมันก็ถ่ายจุดล่างสุด เติมมาถึงระดับระดับหัวน็อตนี่คลายออกก่อนครับถ้าเกิดน้ำมันไหลแล้วก็ปิดไว้
น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบมีมีมีคำแนะนำอยู่ครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับตามชั่วโมงครับ น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบ นะครับหาสกรีนปรับตั้งได้ หลายระดับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับ เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่ เป็นแบบเฟืองแบบเฉียง เฟืองเฉียงดีตรงไหนนะครับลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสนะครับ ได้ดี นะครับร้านเรานะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับสาขาสอง สาขาหนึ่งจะเป็นโรงกลึงสันติการช่างนะครับ เบอร์โทรศูนย์แปดสามหนึ่งสองเก้าสี่สองห้าห้า ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหก นะครับ ฝาท้ายนะครับ เป็นหนาพิเศษหนาสองชั้นนะครับ เสริมเสริมตรงช่วงกลาง อีกนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเสริมช่วงกลางอีกนะครับ แผ่นแรกก็หนา ส่วนหนึ่งนะครับ แผ่นสองก็เพิ่มอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เราทำการทำหัวจระบีให้นะครับอัดได้ทั้งจระบีใส่ได้ทั้งน้ำมัน ตอนนี้ผมใส่น้ำมันมาให้แล้วหน่อยนึงใช้ได้เลยไม่ต้องอัด จระบีไม่ต้องใส่น้ำมันแล้วครับ แล้วก็สำคัญนะครับ รับประกันนะครับหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับ รับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับ มีเบอร์โทรฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไรนะครับ แล้วก็แผ่นเพจราคานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปกติรุ่นสองเมตรยี่สิบนะครับ จะเป็นสิบสองแถวปั่นนะครับ แถวละหกใบนะครับสิบสองแถวปั่นนะครับไกลนะครับหนาหนาเจ็ดมิล หนาเจ็ดมิลจากทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับ แถมสลักครบทั้งสามนะครับ สลักครบทั้งสาม แถมยอยนะครับ ยอยตรงรุ่นนะครับ แถมเสื้อจากทาง บริษัทหนึ่งตัวนะครับจากทางร้านเราสองตัวนะครับ เป็นสามตัวนะครับ ขอย้ำนะครับ ท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ฝากบันทึกเบอร์โทรผมไว้ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก โทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ ปรึกษาเรื่อง ว่าจัดแบบไหนอะไรยังไงนะครับ โทรสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ทำการจัดไฟแนนซ์นะครับ น่าจะได้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ ครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ